สวัสดีครับ NP การช่างครับ วันนี้ก็มี ดีแม็ก นะครับเข้ามา1คันนะครับ คันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับไฟแบตเตอรี่โชว์ที่หน้าปัดนะครับ โชว์เวลาสตาร์ทเครื่องติดโชว์แล้วไม่ยอมดับนะครับ เช็คเป็นที่ไดชาร์จนะครับ ไม่ชาร์จนะครับ เราก็ได้ถอดไดชาร์จออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อทำการซ่อมนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังทำการรื้อครับชุด แผงนะครับไดชาร์จออกมาดูนะครับผม ต้องใช้สว่านไขควงครับยิงออกมานะครับ พอเราถอดแผงออกมาดูนะครับ เช็คมองด้วยตาเปล่าๆนะครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรเสียนะครับ แต่พอเอามิเตอร์นะครับ มาทำการเช็คนะครับ สรุปว่าเป็นที่แผงไดโอดเสียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะประกอบตัวใหม่เข้าไปนะครับ จะต้องทำการนะครับ ขัดทุ่นนะครับ โดยการใช้กระดาษทรายนะครับขัดนะครับ แล้วก็ ขัด พวกฟินคอยนะครับ ตรงมุมนี้เขาเรียกฟินคอยนะครับ ผมก็จะขัดนะครับ ขัดเพื่อทำความสะอาดนะครับ เวลาเราปักกีเข้าไปใหม่ จะได้ติดดีนะครับ แล้วก็เป่าเศษออกนะครับ แล้วก็ได้เราก็ประกอบตัวใหม่นะครับ เข้าไปนะครับ ตอนที่เราประกอบเข้าไปนะครับ เราจะต้องปรับกีนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องยิงนับเข้าไปครับ ก่อนที่เราจะปรับกีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงคันเอาท์นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ ในการนะครับ ชาร์จ มากชาร์จน้อยนะครับ ตัวนี้ เราก็ต้องขันเข้าไปนะครับ ล็อกทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็กำลังทำนะครับใส่นะครับ ซองนะครับไดชาร์จนะครับโดยการ มีเหล็กแหลมๆนะครับเข้าไปยันฐานไดชาร์จไว้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ตัวประกอบเสร็จแล้วก็ ปิดฝานะครับผนังไดชาร์จนะครับมันจะมีน็อตเบอร์8อยู่3ตัวนะครับ ต้องขันเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ทดสอบนะครับว่าเราซ่อมไดชาร์จนะครับใช้งานได้ปกติไหมครับ เวลาเราต่อนะครับเปิดสวิตช์กุญแจก็เปรียบเทียบเหมือนเรา เปิดสวิตช์กุญแจไฟแบตเตอรี่โชว์นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องติดไฟต้องดับนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของ ครูบ้านกันจานนะครับ อันนี้ ตัวน็อตไอชาร์จนะครับจะมีน็อตเบอร์14กับเบอร์12นะครับ ตอนนี้เราเปรียบเทียบจากตอนครั้งแรกนะครับ ไฟแบตเตอรี่ดับแล้วนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องครับ ตัวนี้ผมได้จับโวลต์แบตเตอรี่อยู่นะครับแต่ว่าผม ลืมถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เครื่องสแกนนะครับพอดีว่าจังหวะที่ทำรถคันนี้เสร็จ แล้วมันว่างพอดีครับก็เลยใช้เครื่องสแกนมาเช็คดู ปัญหาในตัวรถนะครับ เพราะว่าเห็นเครื่องคันนี้มันสั่นๆนะครับ ก็จะเห็นมีสูบ4นะครับ ที่ติดบวกนะครับ3นะครับ